สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง Praw Boonkao นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงงานวันกีฬาสีนะคะ บางโรงเรียนก็จัดวันไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนน้องเราได้เดินพาเหรดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดของน้อง เรากันเลยนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะชุดของน้องเราก็จะเป็นสีฟ้าและมีคทาให้น่ารักมากเลยค่ะ ซึ่งรองเท้าก็เข้ากันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันเลยนะคะ ว่ารู้สึกดีไหมที่ได้เดินพาเหรดนะคะ รู้สึกดีไหมคะที่ได้เดินพาเหรด รู้สึกดีไหมคะ
ดี
รู้สึกดีใช่ไหมคะ ซึ่งเหมือนจะต้องแต่งหน้าด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ทั้งคทาชุดแล้วก็กิ๊บต่างหูเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
พรุ่งนี้